คุณลุงอินสนคะต้อนรับเข้าสู่กรุงเทพมหานครค่ะนานๆมาทีนะคุณลุง
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ไหนอะคะ ที่นี่เลยคุณลุงพาไปหน่อย คุณลุงอินสนคะกี่ปีแล้วคะที่แบบไม่ได้แสดงงานใหญ่ๆในกรุงเทพอะค่ะ
ประมาณ9 ปีแล้ว
โอ้นานมากเลยนะคะ
นานทีมีหนค่ะที่อินสนวงสามหอบหิ้วศิลปะ 91 ชิ้น จากภูมิลำเนาจังหวัดลำพูน มาแสดงถึงกรุงเทพณ community สร้างสรรค์ย่านเจริญกรุง เป็นนิทรรศการเดี่ยวครั้งใหม่ในกรุงเทพในรอบ 9 ปี นับจากปี 2557 มาครบทุกยุค ทั้งงานสมัยเรียนศิลปากร ช่วงปี 2503 ที่ยังเห็นเป็นรูปธรรม อย่างภาพพิมพ์แกะไม้รูปนางงามเชื้อสายเจ้านายฝ่ายเหนือ นวลสวัสดลังกาพิน ก่อนวีรกรรมตะลุยอิตาลี สู่บ้านอาจารย์ศิลป์พีระศรีบันดาลใจให้สร้างงานนามธรรมยุคต่อมา ใหญ่สะดุดตาต้องงานเพ้นท์ขนาด 5 เมตร 2 ชิ้น ที่เพิ่งวาดเสร็จปี 2565 หรือจะงานเขียนสีด้วยส้นเท้า สื่อถึงการเดินทางต้องเดินด้วยเท้า ทั้งผลงานล้ำสมัยและเส้นทางชีวิตสุดโต่งที่เล่าขาน ถูกถามโดยคณะนักเรียนจากชลบุรี ที่มาทัศนศึกษาจนแน่นแกลเลอรี่ ตรงใจอาจารย์อินสนเลยค่ะ ที่อยากเผยแพร่ผลงานให้กว้างไกล
I was very excited about his work and the scale of his work, the colour,
ครูอนิต้าเป็นทั้งศิลปินและครู ผู้สอนวิชา
and how his work has changed over the years.
ศิลปะและการออกแบบพาเด็กๆจากโรงเรียนนานาชาติรักบี้มาชมงาน เพราะอยากให้เด็กที่กำลังค้นหาเส้นทางของตัวเอง เห็นวิธีทำงานที่หลากหลาย เปลี่ยนไปตลอดช่วงชีวิต ทั้งงานไม้เซรามิก จิตรกรรม ภาพพิมพ์ เธอชื่นชมการควบคุมวัสดุ สร้างเส้นและรูปทรงของอาจารย์อินสน ซึ่งนักเรียนได้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ ที่สำคัญการได้เจอศิลปินและเห็นของจริง ดีกว่าดูทางหน้าจอแน่นอนค่ะ
นี่มันรู้สึกจะเป็นครั้งสุดท้ายเปล่าไม่รู้ <laughs> การแสดงก็แสดงไปเรื่อยๆถ้ามีคนมาสนใจอยู่เฉยๆก็ได้แต่ว่า อยากจะให้คน เห็นงานที่ทำไว้อายุมากขึ้นมากขึ้นเราจะไปทำเศร้าๆมันก็ไม่ อายุจะ ไม่ไปไกล
อ๋อยิ่งมากยิ่งสดใสเหรอคะลุงอินสน
ใช่ยิ่งมากขึ้นยิ่งสดใสขึ้น
เพราะอะไรคะ
ความรู้สึกว่า ความรักงานเป็นส่วนใหญ่
ก่อนที่ลุงอินสนจะไปอิตาลีเนี่ยท่านทำงานที่เป็นรูปธรรม เป็นต้นไม้เป็นนกเป็นบ้านคนเป็นคนหรือเป็นอะไรต่อมีอะไรที่เราเรียกกันว่างานที่เป็นรูปนะ แต่เมื่อไปถึงอิตาลีแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนเป็นนามธรรมทั้งหมด ลุงให้เหตุผลว่านามธรรมเป็นภาษาสากลลุงทำงานทุกวัน อย่างแข็งขันและอย่างเข้มข้นนะครับเราไม่เคยเห็นศิลปินคนไหน ที่ขยันแบบนี้ เราไม่เคยเห็นศิลปินคนไหนที่มุ่งมั่นต่อเส้นทางของตัวเองขนาดนี้
ชื่อนิทรรศการ Infinite Ride การเดินทางที่ไม่สิ้นสุด นอกจากบอกว่าไม่มีวันหยุดสร้างงาน ยังล้อกับตำนานหนุ่มวัย 28 ปี ใช้เดี่ยวขี่สกูตเตอร์ไกลจากไทยไปเมืองฟลอเรนซ์ ผลิตและขายงานเลี้ยงตัวระหว่างทาง มีหลักฐานคือภาพพิมพ์แกะไม้ 1 ใน 3 ชิ้นที่หลงเหลือ ชื่อแมวกินปลา หนึ่งในงานหาชมยากที่ออกตัวเลยว่าขายไม่ได้ คล้ายกับอีกหลายชิ้นประวัติศาสตร์ ที่ตั้งใจสะสมไว้ให้รุ่นหลังได้ชม ที่หอศิลป์อินสน บ้านป่าซางน้อย ลำพูน ซึ่งฝากลูกหลานดูแล และอาจารย์ยังให้ความสำคัญกับคุณค่าผลงานมากกว่าเงินตั้งแต่วัยหนุ่ม ครั้งหนึ่งที่ต่างแดนเคยมีคนขอซื้อยกชุด หากตัดราคาครึ่งหนึ่ง ซึ่งอาจารย์อินสนไม่ใจอ่อน
ผมแสดงที่ปารีสนะเขาจะมาเหมาลุงครึ่งราคาลุงบอกเอาให้พวกกินดีกว่า
<chuckles> ลุงไม่ยอมเหรอ
<laughs> ใช่
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะคุณลุง
ถ้าลุงยอมแล้วลุงก็จะมีบ้านมีอะไรก็กลับบ้านไม่ได้
<chuckles>
<laughs> ศักดิ์ศรีของศิลปินเป็นความดื้อกระด้างกับงานของตัวเอง <laughs> คิดว่าเขาอยากเอางานผมไปเข้ามิวเซียมผมว่าผม
ดื้อ
ยังไม่ตายเพราะงานเข้ามิวเซียมเนี่ยคนตายไปแล้ว เพราะงานที่ทำไม่ได้แล้ว
อืม
ทำที่ประเทศกรีกที่คอฟู
อา ภาพพิมพ์
เพราะ ภาพพิมพ์
ค่ะ
ก็เลยต้องเก็บ ให้เป็นประวัติให้คนจะได้ไปดูถ้าขายไม่หมดคนก็ไม่รู้ประวัติศาสตร์จะเป็นยังไง
เออใช่
ที่ คนลุงทำมาว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรที่ไหนที่ไหน
อืม
เขาจะได้ตามเรื่องได้อันนี้เดินทางไม่ต้องถอยหลัง
ค่ะอุ๊คืออะไรคะคุณลุงหนูขอดูหน่อย
คือมาดูที่
ไหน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  ไม่มาไกลเพื่อถอยหลัง
ใช่
โอ้
ไปเรื่อยๆ
ความรู้เชิงช่างของอาจารย์อินสนวงสามยังเป็นที่มาผลงานที่ไม่เหมือนใคร ทำประติมากรรมไม้แบบถอดประกอบได้ ชิ้นนี้คล้ายคนจูงแขนพากันไปข้างหน้า ชื่อไม่มาไกลเพื่อถอยหลัง การทำงานไม่เคยหยุดแม้ในวัยเลขสวย 88 ปี ยังทำให้อาจารย์อินสนเป็นศิลปินแห่งชาติคนแรก และอายุมากที่สุด ที่มาแสดงเดี่ยวที่ 333 แกลเลอรี่ใน Warehouse 30 เจริญกรุงชมได้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 กนิษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน